สงครามอียิปต์โบราณ ศึกแห่งการรวมชาติ แม่น้ำไนล์ เส้นเลือดใหญ่ของดินแดนโบราณ มันหล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ ผู้คนและอารยธรรม แต่เมื่อ 5,000 ปีก่อน มันกลับแบ่งอียิปต์ออกเป็นสองดินแดน ดินแดนตอนใต้ เมืองแห่งผืนหุบเขา ดินแดนตอนเหนือ เมืองแห่งสามเหลี่ยมปากแม่น้ำ สองอาณาจักร สองวัฒนธรรม สองราชา สองดินแดนที่ต่างกัน ผู้คนในตอนใต้คุ้นชินกับดินแดนหินผาและลมร้อน ชีวิตของพวกเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และการพึ่งพาธรรมชาติ ผู้คนในตอนเหนือได้รับพรจากดินแดนอุดม สามเหลี่ยมปากแม่น้ำคือขุมทรัพย์ พวกเขาใช้ชีวิตอย่างสงบ เรียบง่าย และเต็มไปด้วยศรัทธาต่อเทพแห่งสายน้ำ สองศาสนา สองความเชื่อที่ไม่มีวันรวมกันโดยง่าย สองราชาแห่งอียิปต์ narmer ราชาผู้เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์แห่งตอนใต้ วาจิ ราชาผู้รักสันติและมั่นคงแห่งตอนเหนือ narmer เชื่อว่าความแตกแยกทำให้อียิปต์อ่อนแอ เขาจึงตั้งปณิธานว่าจะรวมแผ่นดิน ในขณะที่ราชาวาจิ เชื่อว่าความสงบคือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับประชาชน ปีแล้วปีเล่า ความสงบที่เปราะบางเริ่มแตกร้าว การแย่งชิงทรัพยากร การบุกเบียดแนวชายแดน สะสมจนกลายเป็นความขัดแย้งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การเจรจาล้มเหลว เมื่อคำพูดไม่สามารถแก้ปัญหาได้ เหลือเพียงกองทัพและสงคราม narmer ระดมไพร่พล สั่งให้นักรบเดินขบวนตามแม่น้ำไนล์ทุกย่างก้าวคือการเข้าใกล้สงคราม การเดินทัพผ่านทะเลทราย ทั้งความร้อน ฝุ่นทราย และการขาดแคลนน้ำ มีการสวามิภักดิ์ของเมืองเล็กๆระหว่างทาง การเตรียมพร้อมรับมือของวาจิและตอนเหนือ เมื่อสองราชา สองกองทัพ เผชิญหน้ากันในที่สุด เสียงแตรศึกดังขึ้น ทหารทั้งสองฝ่ายปะทะกันกลางที่ราบแม่น้ำไนล์ หอกปะทะโล่ นักธนูและหินขว้าง กลยุทธ์ของ narmer คือล้อมเมือง กดดันเพื่อให้ขาดแคลนเสบียง สงครามกินเวลาหลายวัน กระทั่งราชาวาจิยอมจำนน เพื่อลดการสูญเสียของประชาชน ชัยชนะของ narmer ไม่ใช่เพียงชัยชนะทางทหาร แต่คือชัยชนะเหนือหัวใจผู้คน พิธีราชาภิเษก สวมมงกุฎสองสีการรวมเทพฮอรัสและวาเดตเข้าด้วยกัน ประกาศรวมแผ่นดิน ราชาแห่งสองแผ่นดิน อียิปต์ได้ถือกำเนิดใหม่เป็นหนึ่งเดียว การรวมชาติของ narmer เปิดทางสู่ยุคทองของอียิปต์ ระบบราชการ ศิลปะ hieroglyphics และมหาสถาปัตยกรรมเช่นพีระมิด ทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นจากการรวมกันในครั้งนั้น สงครามครั้งนี้ไม่ได้แค่สร้างชัยชนะ แต่มันได้สร้างชาติ นี่คือเรื่องราวของสงครามอียิปต์โบราณ ศึกแห่งการรวมชาติ ศึกที่เปลี่ยนดินแดนสองฝั่งแม่น้ำไนล์ให้กลายเป็นจักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ตลอดกาล ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่อง SmartTime Stories ด้วยนะคะ